ด้วย อ่าก็อยู่ในชุดปั่นด้วย แล้วก็ทางรุ่นสี่ห้าตั้งกองทุนไว้หนึ่งกอง แล้วก็ของเกษตรตรังรุ่นสองตั้งไว้หนึ่งกองเราทำพิธีมอบให้วันนี้ ให้กับลูกเขา นะครับ วันนี้ก็มาแล้วต้องขออนุญาตพี่ๆน้องๆนะครับ เพราะว่าทีแรกว่าจะไปมอบที่อย่างอื่นแต่ตรงนี้มันเหมาะ แล้วก็แกแกมาจากทีมปั่นด้วย นะครับเชิญเชิญเลยครับมาเลยครับมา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 
มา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 
สี่สี่ห้าครับสี่ห้าขออนุญาตหน่อยสี่ห้า
สี่ห้าแล้วนักปั่น
อ่าสี่ห้านัก
นักปั่นด้วย
นักปั่นเชิญในเชิญในเดฟมาด้วยนะ
ได้
พี่เดฟไม่มาพี่เดฟไม่มา เดฟมาด้วย เออนักปั่นเออไอเดฟเดฟ มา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  เจเจมวยเจมวย เจเจเอาเอาซองมา เอาซองมาหน่อยเร็ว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 
ปั่นเราทำดีนะ
กองทุนกองทุน ครับผม
เดี๋ยว
เอากองนั้นก่อน
เดี๋ยวครับ บอกว่า พี่เชิญครับเชิญครับ การปั่นนี้เกิดขึ้นได้จากแรงบันดาลใจของ
ก็ก็ชัดพูดเลย ประธานพูดเองต้องแปลผมทำไมอีกอะ ว่าเลยว่าเลย
ครับเนื่องจากว่าในการปั่นวันนี้จะเกิดเกิดขึ้นได้ เพราะว่า สายันบาบาและสุนันท์ ธีรวุฒินะครับเป็นเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักปั่นทั้งหลาย เราได้มาสำรวจ พื้นที่ในการปั่นจากเบตงถึง ถึงละแมในในว่าปีปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันมันเกิดตรงนั้น ผมได้ยินว่า ไม่ให้ได้ยินครับ และพูดกับผมเองว่า เองต้องปั่นให้ได้นะให้เดฟเป็นคนสั่ง มันถึงเกิดขึ้นวันนี้แล้ว ก็ไม่อยากจะพูดเนาะ
อืมใช่คือคือคือไอ้เด็กมันบอกว่าเราปั่นทางนู้นได้แต่ทำไมไม่เอาจากเบตงสักทีหนึ่ง ให้ไปถึงแม่สายเลย แล้วก็ไอ้และสายันวาบาบอกว่ามันต้องปั่นเอง สุดท้ายมันปั่นไม่ได้ ก็ก็เลยยังคิดถึงเขาอยู่
แล้ว พอเกิดเหตุการณ์นี้ผมก็มาคิดถึงว่าเราจะทำยังไง เพื่อที่จะต่อสายสานสัมพันธ์กับลูกกับหลานให้มันยาว ก็เลยระดมทุนเพื่อการศึกษาให้กับหลานทั้งสอง ซึ่งผมก็คิดว่าไม่ ก็ทั้งพี่น้องรุ่นสี่ห้าและ รุ่นสี่หกและตลอดจนนักปั่นและกัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับ ก็ร่วม กันสนุกผมเลยได้มอบทุนการศึกษาให้ น้อง
ขยับมาขยับมาขยับมาลูก เออเออโอเค ก็มีลูกสาวสองคน
ห้าพันสองร้อยบาทนะลูกนะ เอาไว้ใช้ประโยชน์ แล้วอันนี้เป็นเสื้อ ที่ทำให้สายันตั้งแต่หวังว่าแล้วมันคงจะได้ปั่น แต่อย่างน้อยก็ได้เป็นอนุสรณ์ เขามีชื่อชื่อ ชื่อที่สายันจะได้เป็น เป็นเสื้อ limited ทำเก้าสิบปีเก้าสิบตัว และอันนี้เป็นลิเกชุดนักปั่นหลับ ที่สายันวาบา แม่โจ้รุ่นสี่ห้าไว้ด้วย อันนี้เป็นเสื้อที่อาจารย์ไพรัตน์ได้ทำ เสื้อเสื้อชุดนี้นะครับ แล้วก็ทำให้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 แรดด้วย ก็ขอมอบให้
ตอนตอนนี้ลูกลูกสาวเขา เดี๋ยวลูกลูกอยู่ปีสองสาขา ตันตะมอส่วนนี้อยู่ม มห้า นะครับก็คือกำลังเรียน เราคิดว่าน่าระดมทุนช่วยเขา ครับผม
อันนี้คือของพวกเราชาวแม่โจ้นั้นนะครับ
เออไม่ต้องร้องหรอก ส่วนส่วนตัวนี้เราสายันบาก็จบเกษตรกลางรุ่นสิบสอง นะครับผมก็ในฐานะเป็นตัวแทนรุ่นสองก็เลยระดมทุนของกลุ่มเกษตรกลางนะครับมอบให้อีกชุดหนึ่ง ให้ลูก ครับผม ไม่ต้องกล่าวเลยเดี๋ยวลูกจะร้องแต่เราเราจะร้องด้วย
ก็ได้รับ ทำอะไร
ว่าเร็ว อ๋อครับ ครับครับคุณครับ อยากอยากอยากครับนะทะเบียน เราหาอะไรกินลูกไป